วันนี้เซนจะพาคุณทัวร์ส่งออกประเทศที่ LGBTQ+ นำเข้าสินค้าไทยเยอะที่สุดนะคะคุณ มาดูกันประเทศแรกคือ ประเทศแรกคืออิสราเอลนะคะคุณ ประเทศนี้นะคะสนับสนุนเรื่องของ LGBTQ+ อย่างมากนะคะ เขามีปาร์ตี้ประจำที่ชื่อว่าเทลอาวีนะคะคุณ ประเทศนี้นำเข้าสินค้าไทยเยอะมากนะคะคุณ คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณทำสินค้าเฉพาะกลุ่มของ LGBT อะไรบ้างนะคะ ที่คุณจะขายได้ คุณลองคิดดูกันนะคะคุณ สินค้าทุกอย่างนะคะ ของกินของใช้เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้านะคะคุณ และประเทศที่ 2 ก็คืออเมริกานั่นเองนะคะคุณโคโลราโดนะคะรัฐโคโลราโดนะคะก็จะมีปาร์ตี้ที่ชื่อว่าเดนเวอร์นะคะคุณ คุณคิดดูนะว่าประเทศนี้นำเข้าสินค้าไทยเยอะเช่นกันนะคุณ อาหารเครื่องดื่มนะคะคุณ เสื้อผ้านะคะคุณ ฉะนั้นคุณจะต้องทำส่งออกแบบเฉพาะกิจนะคะ LGBTQ+ เป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มที่ต้องการสินค้าอย่างมากเลยนะคะคุณ และอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศสเปนนะคะประเทศนี้นำเข้าข้าวไทยเยอะมากอาหารกระป๋องทูน่าซาดีนกระป๋องแล้วก็ผักผลไม้กระป๋องเยอะมากนะคะประเทศนี้คือสเปนนะคะสนับสนุน LGBTQ+ เหมือนกันค่ะมีงานประจำนะคะของกิจกรรมก็คือเซลซี่นะคะคุณคุณลองไปดูกันนะคะคุณว่าประเทศเนี้ย คุณสามารถขายสินค้าไทยอะไรกันได้บ้าง ใครผลิตสินค้าตรงไหนบ้าง ลองเม้นต์มาข้างล่างนี้กันนะคะคุณ กลับไปที่อเมริกากันอีกครั้งหนึ่งประเทศนี้นะคะ อเมริกานะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะคุณ แล้วก็มีเมืองที่ชื่อว่าเมืองซานฟรานซิสโก เมืองนี้ก็สนับสนุน LGBT plus Q plus เหมือนกันนะคะคุณ มีกิจกรรมของอีเวนต์ชื่อว่าโซโนมานะคะคุณ ประเทศนี้นำเข้าสินค้าไทยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องประดับตกแต่งรถยนต์นะคะคุณ อุปกรณ์การใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะคุณนำเข้าเยอะมากนะคะคุณ แล้วจะมาดูอีกประเทศหนึ่งนะคะว่า ประเทศไหนลองดูกันค่ะ พัทยาประเทศไทยนี่เองนะคะคุณ คุณคิดดูนะว่า LGBTQ+ ทั่วโลกอะมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากโดยเฉพาะเมืองของพัทยานะคะคุณ ถ้าคุณทำสินค้าที่สามารถป้อนในเมืองพัทยาได้นะคะคุณ แล้วเจาะกลุ่มเฉพาะ LGBT คุณลองคิดดูนะว่าจะซื้อหรือ sourcing ของ LGBT ที่เข้ามาในเที่ยวพัทยา แล้วเขาเห็นสินค้าของคุณ เขาจะนำส่งออกประเทศบ้านเขาได้อีกเยอะนะคุณ นี่คือเทคนิคการทำการตลาดง่ายๆ โดยใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับคุณ อยากรู้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามเซนใน Facebook ชื่อว่าส่งออกมันง่าย แล้วก็ TikTok @AjintaiZen มีไลฟ์ทุกวันนะครับช่วง5ทุ่ม5ทุ่มครึ่งมาเจอกันจ้าแล้วคุณจะรู้ว่าส่งออกมันง่าย ง่ายจริงๆวันนี้เจ้าเซนสอนส่งออกนะคะสวัสดีค่ะ มีคำถามเมนมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะคุณเซนขอสนับสนุนให้ LGBTQ+ ทุกคนนะคะได้ทำการส่งออกเหมือนกันทั่วโลกนะคะคุณ และให้คุณทำสินค้าเฉพาะกลุ่ม รับรองค่ะ คุณไม่มีคู่แข่งแน่นอนนะคะคุณและเจอกันส่งออกมันง่ายสวัสดีเจ้า